ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ธิติธาราสุขก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทำในช่วงหยุด โควิดนะครับที่อาจารย์ธิติไม่ได้เดินทางไป สอนในต่างประเทศ ก็เลยคิดว่าเรามาแชร์ข้อมูลหรือความรู้บางอย่างที่จำเป็นสำหรับคนที่สนใจนะครับ จะเอาความรู้ทางด้านกราฟเนี่ยไปอ่านพฤติกรรมนะครับ หรือว่าเราศึกษาพฤติกรรมของกราฟเนี่ย ผ่านการเคลื่อนไหวของกราฟราคาได้นะครับ ก็เริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับถ้าเป็นเงื่อนไขของการศึกษากราฟคลาสสิก ส่วนใหญ่เราจะใช้ความจำเป็นหลัก นะครับความจำเป็นหลักก็คือเราอาจจะไปเปิดดูหนังสือ นะครับหรือว่าเปิดดูเว็บไซต์ในต่างประเทศที่เขาเขียน pattern เอาไว้แล้วเราก็พยายามที่จะจำ ว่า pattern ตัวนี้มันหมายความว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราเก่งไปกว่านั้น เราอาจจะตีความว่ามันใช้เมื่อไหร่ มีคุณลักษณะอย่างไร และสิ่งแวดล้อมรอบข้างหรือ context หรือว่าภาษาไทยเราเรียกว่าบริบทมันเป็นอย่างไร ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย นะครับถ้าเกิดเราพัฒนาความรู้เราจนทำได้แค่ความจำคือจำ pattern ได้ แต่สุดท้ายเวลาเราไปใช้งานเนี่ยเราจะค้นพบว่า pattern ที่เราคุ้นเคยบางครั้งก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีมาก แต่บางครั้งมันก็ให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างแย่ ทีนี้เราจะมาดู กราฟแท่งเทียนในมุมมองหนึ่งนะครับ รูปนี้อาจารย์ธิติก๊อปมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใส่ตัวลูกศร นะครับที่เป็นเส้นประเนี่ยสีเทาให้เห็นชัดเจนว่า pattern แต่ละตัวเนี่ยมันมีความหมาย นะครับในเชิงของการกลับตัวในฝั่งขาขึ้นหรือขาลงเพราะบางทีหลายท่านเนี่ย เห็นปุ๊บก็อาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ทีนี้อาจารย์ธิติจะมาแชร์ประสบการณ์ของ เขาเรียกว่าจิตวิทยาภายในกราฟ ด้วยการมอง external psychology แล้วก็ internal psychology ในส่วนของ external psychology เนี่ยเราจะไม่เน้นเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเห็นพฤติกรรมของกราฟไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ reversal ที่ใช้กราฟแท่งเทียน 2 อัน 3 อันหรือ 1 อันก็ตาม เราก็จะตีความไปตรงนั้น แต่จริงๆแล้วภายใต้ตัว external psychology มันก็ยังมี internal psychology อยู่ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันแล้วกัน อาจารย์ติพยายามจะอธิบายให้มันค่อนข้างง่ายนะครับ ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เดี๋ยวอาจารย์ธิติจะทำการ pick up ตัว กราฟแท่งเทียนนะครับ2ตัวนะครับ รูปแบบก็คือ bullish engulfing กับตัว rising sun นะครับ ซึ่งก็เป็นความหมายในเชิงบวก ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยใครๆก็อยากจะเห็นตลาดบ้านเรา นะครับ เป็นตลาดขาขึ้น ดังนั้นขณะที่มันลงอยู่เนี่ยเราก็พยายามมองหาสัญญาณ reversal ที่เป็นในเชิงบวก กฎข้อหนึ่งนะครับ เวลาที่เราใช้ตัว สัญญา reversal เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าสัญญา reversal แต่ละอันเนี่ยจะมี strength หรือว่า จิตวิทยาแฝงที่แตกต่างกัน บางตัวก็มีจิตวิทยาแฝงในฝั่งของการ reversal ที่รุนแรง บางตัวก็มีจิตวิทยาแฝง ในส่วนของการ reversal ที่ไม่รุนแรงมากนัก ดังนั้นเนี่ยสัญญา reversal มันก็ถ้าเราเข้าใจในจุดนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาสัญญา reversal มาทำ money management ได้ money management ก็หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราเห็นสัญญา reversal ที่อยู่ในบริบทที่มีการ reversal แรง แล้วก็บริบทรอบข้างสนับสนุน การที่เราจะใส่เงินเข้าไปมากก็อาจจะเป็นไปได้ในเชิงทฤษฎีนะครับ ในขณะเดียวกันในเชิงของตัว reversal เบาเราอาจจะใส่เงินลงทุนเป็นจำนวนน้อยนะครับ เพราะว่าสัญญาณบอกว่าเป็นอย่างนั้น แต่การที่จะประเมินในส่วนของ money management ได้เนี่ย เราจะดูเฉพาะตัวกราฟแท่งเทียนเป็นแค่ 2 แท่งไม่ได้ เราจะต้องดูบริบทรอบข้างอื่นประกอบ ทีนี้อาจารย์ทิติก็ตั้งคำถามว่าโดยปกติเราจะรู้ได้อย่างไรว่า reversal 2 อันเนี่ย อันไหนมันมี strength มากกว่ากัน เพราะว่าเวลาที่เราเลือกหุ้นเนี่ยเรายังเลือกหุ้นได้ แต่ทำไมเวลาที่เราจะเลือกเข้า โดยใช้สัญญา reversal เราจะเลือกเข้าไม่ได้นะครับ เพราะเราอยากจะเลือกเข้าในจุดที่มันมีสัญญา reversal ที่รุนแรงนะครับ หรือมีนัยสำคัญมากกว่ากัน ทีนี้เราก็จัดการเลยครับ เอากราฟ เอา pattern นะครับ ไม่ว่าจะเป็น engulfing bull หรือว่าตัว rising sun เนี่ย มาเขียนมาลากเส้น dot นะครับ จากนั้นเราก็ทำการลากเส้นนะครับ โดยสีแดงก็แสดงถึงรูปแบบของการเคลื่อนไหว ของกราฟแท่งในฝั่ง bullish bearish นะครับ แล้วก็สีเขียวเป็น bullish นะครับ ทั้ง 2 อันก็ทำเหมือนกัน เราก็จะเห็นว่า ตัวการเคลื่อนไหวจากจุด open ไปย่อก่อนแล้วถึงจะเด้งขึ้นมาเนี่ยเป็นการ จำลองเหตุการณ์ หรือเป็นการตั้งสมมติฐานว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น แต่จะเป็นแบบอื่นก็ได้ มันอาจจะจาก Open โดดขึ้นไปเลยที่ High แล้วก็ถึงย่อมาก็ได้ แต่ในกรณีนี้เราใช้เงื่อนไขนี้ไปก่อน เราก็จะเห็นว่าเมื่อเราทำการ ลากเส้นเพื่อแทนตัว bearish ของทั้ง 2 อันนะครับ จากนั้นเราก็เขียน bullish เนี่ย เราอาจจะยังตีความหมายอะไรไม่ได้มากนักนะครับดังนั้นเราก็เลยต้องเอากราฟเนี่ยมาทำการ ลากเส้นเพื่อ merge หรือว่ารวมกราฟเข้ามาก่อนทั้ง 2 อันนะครับ ซึ่งเมื่อเรารวมกราฟเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็รวมกราฟโดยการ open ตรงกับ open close ตรงกับ close นะครับ แต่เนื่องจากเหตุการณ์นี้นะครับ pattern bullish engulfing เนี่ย ตัว close ของแท่งที่ 2 มันสูงกว่าตัว open ของแท่งที่ 1 นั้นเมื่อมา merge กันเนี่ย เราก็เลยนับเฉพาะ open ของตัวซ้ายมือ แล้วก็ close ของตัวขวามือ เราจะได้ open ตรงกัน แล้วก็ close ตรงกัน เมื่อ close สูงกว่า body จึงเป็นสีเขียว ส่วนด้านล่างนะครับ rising sun เนี่ย ก็ เป็น reversal up เหมือนกัน แต่เนื่องจาก open กับตัว close เนี่ยมีความแตกต่างกัน โดยตัว close ของสีเขียวต่ำกว่า open ของสีแดง ดังนั้นเราก็เลยเขียนในรูปแบบนี้แล้วทำให้ body เป็นสีแดง เพราะนั้นเมื่อเราทำการเปรียบเทียบเนี่ยเราจะได้องค์ประกอบของกราฟนะครับออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันก็คือ upper shadow body แล้วก็ lower shadow upper shadow body แล้วก็ lower shadow จากนั้นเนี่ยเราก็มาเปรียบเทียบว่า upper shadow เนี่ยแทนคำว่า bearish ถามว่าทำไมถึงเป็น bearish เพราะว่าราคาเนี่ยพยายามจะลากขึ้นนะครับ ราคาพยายามจะลากขึ้น แต่สุดท้าย ราคาลากขึ้นเพราะว่า bullish แต่สุดท้ายราคาก็ถูกทุบกลับลงไปด้วย bearish ดังนั้นในฝั่งนี้ bearish เอาชนะ bullish ในฝั่งของ shadow ด้านล่างนะครับ ก็คือ bearish นะครับพยายามที่จะลากราคาลงนะครับ แต่สุดท้าย bullish ก็เอาชนะโดยการลากราคาขึ้นดังนั้นด้านล่างเนี่ยจึงเป็นจิตวิทยาของ bullish ซึ่งถ้าเปรียบเทียบระหว่าง upper shadow กับ lower shadow ของ bullish engulfing กับ rising sun เนี่ยจะเห็นว่ามีลักษณะที่เหมือนกันก็คือ upper shadow เป็นของ bearish แล้วก็ lower shadow เป็นของ bullish ทีนี้เราจะเปรียบเทียบกันได้อย่างไรนะครับ เราก็เลยมาเปรียบเทียบในฝั่งของตัว body ของตัวนะครับเมื่อเรา merge bullish engulfing แล้วเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าตัว body เป็น bullish ส่วนตัว rising sun เนี่ย body เป็น bearish นั่นก็แสดงว่าถ้าเราเปรียบเทียบ strength หรือว่าความแข็งแกร่งในเชิงจิตวิทยาของนักลงทุนเวลาที่เขาไล่ราคาซื้อมาเนี่ย ตัว bullish engulfing ก็จะมีจิตวิทยาที่แข็งแกร่งกว่านั่นคือวิธีการเปรียบเทียบจิตวิทยาเวลาที่เราจะทำการสแกนหรือทำตัว stock screening บางครั้งเราก็สนใจที่อยากจะเข้าหรือเลือกที่จะเข้าในฝั่งของตัว reversal pattern ที่มันมีความแข็งแกร่งจริงๆ แต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ยมันเป็นแค่ภาพลักษณ์ภายนอก แต่มันยังมีภาพลักษณ์ภายในอีกนะครับอาจารย์ติก็เขียนภาพนี้ให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วกัน โดยเอาตัวอย่างของ bullish engulfing นะครับ ทั้งสองภาพนี้ก็เป็นเทคนิคของการลากเส้น open กับ close ให้เปรียบเทียบกันว่าจิตวิทยาทางฝั่งซ้ายนะครับ อาจารย์ทิติก็ copy มาจากภาพด้านบน ก็จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยราคาถูกหลังจากตลาดเปิดปุ๊บราคาถูกเทขายไปก่อนเล็กน้อย จากนั้นมีจิตวิทยาฝั่งซื้อเนี่ยนะครับก็ลากขึ้นไปนะครับจากนั้นจิตวิทยาฝั่งขายก็ทุบลงมา จากนั้นจิตวิทยาฝั่งซื้อก็ช้อนกลับขึ้นไป ซึ่งเมื่อมาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ หลังจากเปิดตลาดปุ๊บก็มีความพยายามในการลากราคาขึ้นไปจากนั้นก็ทุบลงมาเลยจากนั้นก็มีแรงซื้อสวนมาที่ท้ายตลาดซึ่ง2อันเนี้ยจิตวิทยาตอนที่ตลาดเปิดจะแตกต่างกัน ซึ่งแน่นอนครับความซับซ้อนหรือความลังเลของฝั่งซ้ายตอนตลาดเปิดมีมากกว่าก็คือนักลงทุนก็ไม่แน่ใจว่าจะซื้อหรือจะขายก็เลยมีการทั้งขายทั้งซื้อแล้วก็ขาย แต่ในฝั่งนี้นักลงทุนมีความชัดเจนว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะขึ้นไปขนาดไหนก็ตามเราเทขายก่อนนะครับอันนั้นคือจิตวิทยาแรกที่เปรียบเทียบกันอันที่2ก็คือว่าตอนที่นักลงทุนเทขายเนี่ยนะครับมีการเทขายค่อยๆเทขายลงไปแล้วก็ลาดลงไปชันมากแต่ตัวนี้เป็นการเทขายที่ค่อยๆเทขายลงแน่นอนครับเมื่อเราเอาในฝั่งของ slope หรือความชันนะครับเอามาสร้างเงื่อนไขของจิตวิทยาของนักลงทุนเราก็จะสามารถจะบอกได้ว่าตัวแรกจิตวิทยาในการขายแรงกว่าตัวที่2นะครับ นั่นคือเราพิจารณาก่อนในแท่งสีแดงก่อนนะครับส่วนในแท่งสีเขียวนะครับแท่งสีเขียวจิตวิทยาตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตอนตลาดเปิดนะครับก็มีความสับสนว่าตกลงจะซื้อหรือจะขายกันแน่แต่ตกลงแล้วฝั่งซื้อเอาชนะและลากขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วก็มีแรงเทขายทางกำไรช่วงท้ายตลาด ส่วนอันนี้นะครับตอนเปิดตลาดลงมา นักลงทุนบางส่วนพยายามจะเทขายแต่ฝั่งซื้อก็ฮึกเหิมแล้วก็ลากราคาขึ้นไป จนมีแรงเทขายช่วงท้ายตลาดนิดหน่อยเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราเอา slope มาเปรียบเทียบกันเราจะเห็นว่า slope ในฝั่งของตัวเงื่อนไขทางขวามือเนี่ยจะมีความชันมากกว่าเงื่อนไขทางซ้ายมือถ้าเราเอา2ตัวเนี้ยมารวมกันเราก็บอกว่านักลงทุนตอนแรกมีความลังเลไม่รู้จะซื้อจะขายดีจากนั้นก็ขายไปก่อน จากนั้นตอนที่ตลาดเปิดมานักลงทุนก็ยังมีความลังเลอยู่ว่าจะซื้อจะขายดีแต่สุดท้ายก็ซื้อขึ้นมา ส่วนจิตวิทยาตัวทางขวามือนะครับ นักลงทุนตอนเปิดตลาดขึ้นมานักลงทุนพยายามจะลากขึ้นไปแต่นักลงทุนส่วนใหญ่พร้อมใจกันเทขายลง นะครับส่วนตัวนี้เมื่อตลาดเปิดขึ้นมานักลงทุนพยายามจะเทขายออกแต่ก็นักลงทุนส่วนใหญ่ก็พร้อมใจกันลากราคาขึ้น แล้วถ้าเราเอา slope มาเปรียบเทียบกันจะเห็นว่าการลากราคาลงตัวนี้ค่อนข้างชัน กับการลากราคาขึ้นตัวนี้ก็ค่อนข้างชันดังนั้นชันกับชันมันไม่สามารถที่จะบอกจิตวิทยาได้ แต่ตัวนี้จะแตกต่างกันนะครับตัวนี้ จิตวิทยาตอนลากราคาลงจะมีความชันน้อย จิตวิทยาตอนลากราคาขึ้นจะมีความชันมาก ดังนั้นเมื่อเราเปรียบเทียบจิตวิทยาระหว่างฝั่งขายกับฝั่งซื้อเราจงสามารถบอกได้ว่า ฝั่งซื้อมีความแข็งแกร่งมากกว่าฝั่งขาย ทีนี้เมื่อเราทำการอ่านจิตวิทยาโดยลาก นะครับหรือขยายกราฟแท่งเทียนทั้งสองแท่งออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อเราดูเฉพาะตัว pattern ตรงกลางเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกจิตวิทยาภายในว่าตกลงแล้วจิตวิทยาภายในของเขาเป็นแบบซ้ายหรือแบบขวา ถ้าเป็นแบบซ้าย เราควรจะทำอย่างไรดี เราควรจะทำ money management อย่างไร ถ้าเป็นแบบขวาเราควรจะทำ money management อย่างไร อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับที่ตัว สมาชิกจะต้องไปศึกษาต่อไปศึกษาเพิ่มเติมเอาว่า สุดท้ายแล้วเวลาที่เราเปิดดูกราฟแท่งเทียนนะครับสองแท่ง แล้วเราใช้กราฟแท่งเทียนในการตัดสินใจ ตกลงเราได้พิจารณาตัว internal psychology หรือว่าจิตวิทยาภายในของกราฟแท่งเทียนแล้วหรือยัง ถ้ายังนะครับ ถ้ายังเป็นไปได้หรือไม่ที่ กราฟแท่งเทียน pattern เดียวกัน แต่จะมี internal psychology ที่แตกต่างกัน อันนี้ผมก็ฝากนะครับสมาชิกลองไปศึกษาต่อดูแล้วกันนะครับ ซึ่งบทตัวนี้มันเป็นบทที่ทำให้เราเวลาก่อนที่เราจะดูกราฟนะครับ เราจะต้องศึกษา time frame ทั้งที่เป็น time frame เล็กกว่า เพื่อดู internal psychology จากนั้นเราต้องดู time frame ใหญ่กว่า เพื่อดูบริบทหรือ context นะครับ เราถึงจะสามารถได้ข้อมูลที่ครบถ้วนเอามาประกอบการตัดสินใจนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เราก็ เรียกง่ายๆว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับแบบ analytical นะครับ หรือว่าเราอาจจะเรียกว่าเป็น system thinking ในกรณีที่เราเอาภาพรวมทั้งหมดมารวมกันนะครับอาจารย์ติก็ขอฝากแนวความคิดเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจอย่างไรก็ลองไปต่อยอดกันเองนะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้อาจารย์ทิติต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ